ในกรณีที่สินค้ามีตำหนิบ่อยนะคะ หรือว่าสินค้าที่เป็นสินค้าเคลียร์แลนซ์ค่ะ ในกรณีที่ของมาส่งเราต้องตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าหยัง ขึ้นหน้างานไปเลยจ้า มึง เรียบร้อยบ่ งานดีบ่ งานสวยบ่ ถ่ายกล้องไว้เลยค่ะ หรือถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นโช้คนะคะ ว่าหั้นจะเป็นล้อนะคะ แล้วก็จะมีกล้องถ่ายรูปไว้เลยค่ะ เคลมง่ายมาสะดวกค่ะ บ่มีปัญหาแน่นอนค่ะ
นี่ล็อตที่ผลิตอยู่ตรงนี้นะคะ เช็คของเลิศค่ะ อีกอย่างค่ะครบ
ห้า
จบ อันนี้อุปกรณ์หมุน เขามีให้ครบนะคะ เวลาลูกค้าซื้อไป ตัวนี้ก็สามารถที่จะ
อันนั้น
หมุนเองได้
อันนั้น 10 แสก
แม่นค่ะ แล้วก็หมุนเองได้ค่ะ เลิศค่ะ เนี่ย อันนี้คนประกอบใช่ไหม เขาเรียกคนประกอบหรือเปล่า
ไม่ค่ะ คนเช็คเฉย
<laughs> หนูไปเห็นงานหลายนาที
ๆ นิดนึงเราต้อง
ตรวจสอบครบเรียบร้อยสมบูรณ์ค่ะ พอใจทั้งโรงงาน พอใจทั้งร้านค้า ลูกค้าปลายทางรับของก็แฮปปี้ ปิดจ็อบอย่างสวยงามจ้า